ครับก็ พบกับผมนะครับ หัดวิ่งกับบังนินะครับ อี พี ที่สามสิบสามนะครับ <laughs> ครับก็เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้นะครับ ผมบอกว่าจะไปวิ่งแต่ก็ไม่ได้ไปวิ่งนะครับ เพราะว่า ผมเจ็บขามากเลยนะครับ <laughs> ก็เลยหลับ หลับไปเลยนะครับ ก็ขออภัย แฟนๆทุกคนนะครับที่ รอคอยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับ ถ้าเกิดผมไม่วิ่งผมก็จะเดินนะครับ <laughs> ครับก็ วันนี้อากาศเย็นมากแล้วครับเนี่ย ผมต้องใส่เสื้อหนาวนะครับ เพราะว่า ฝนมันตกทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้โรงพยาบาลจะมี ตรวจประเมินคุณภาพนะครับ ก็ พรุ่งนี้เราจะไปเช้าๆนะครับ เพราะจะได้ไปออกกำลังกายกันนะครับ ขาผมยังเจ็บอยู่นะครับ แต่ว่า ใจผมนี่มันยังสู้ครับ ยังสู้สู้ไม่ถอยนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็ น้ำหนักน่าจะขึ้นนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยว เราวิ่งปีหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะหายนะครับ น้ำหนักก็จะลงของมันเอง ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วครับ <laughs> ครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มจะมีบอลแล้วนะครับ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูบอลนะครับ ก็อาทิตย์หน้านะครับได้ดูบอลกัน อาทิตย์นี้ก็ทนทนกันไปนะครับ เด็กผี เอาเด็กหงก็ได้ครับ เด็กผีกับเด็กหง ยังไงเราก็เป็น คนดูบอลเหมือนกันนะครับ <laughs> ครับก็ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ มีคนป่วยเยอะ คนเป็นโรคทางเดินหายใจเยอะนะครับ ก็ ก็รักษาสุขภาพใส่เสื้อหนาวแล้วครับ เหมือนผมเนี่ยใส่เสื้อหนาวนอน บางทีผ้าห่มเนี่ยหาย แต่ว่าเสื้อหนาวเนี่ยเงี้ยก็ไม่หายนะครับ <laughs> ครับก็ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันนะพรุ่งนี้นะครับ ถ้าวิ่งไหวก็วิ่ง ถ้าวิ่งไม่ไหวก็ไม่วิ่งแต่เดินแทนนะครับ พรุ่งนี้ผมถ้าฝนหยุดตกนะครับ ก็ลุยกันเลยครับพรุ่งนี้นะครับ ก็ เจอกันที่สนามบนเขาสาธารณะนะครับ ที่เบตงครับ โอเคเบตงของเราเหมือนเดิม ครับก็ สำหรับ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า คงไม่มีอะไรจะคุยเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับ ครับก็ เออจริงๆผมมีเรื่องอยากจะคุยนิดนึงนะครับ สมมติว่า คือประเทศ ประเทศเราเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนส่วนใหญ่จะนับถือ ศาสนาพุทธใช่ไหมครับ แล้วก็ ส่วนน้อยก็จะเป็นศาสนาอิสลาม คนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ย ก็คือศาสนาพุทธเนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าอยู่ละ ดังนั้น ก็เราเราก็คงไม่เชื่อเรื่องผู้สร้างนะครับ แต่ว่าอิสลามเนี่ยเชื่อเรื่องผู้สร้างนะครับ เพราะโดยที่ พระนามของพระเจ้าเนี่ยในอิสลามเนี่ยมีอยู่ เก้าสิบเก้า ชื่อนะครับ ชื่อหนึ่งหนึ่งในชื่อนั้นคือผู้สร้างนะครับ ก็เรามีความเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมานะครับ มนุษย์คู่แรกก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือนบีอาดัมกับฮาวานะครับ โอเคนี่ก็เป็นพูดเรื่องศาสนานิดๆนะครับนิดหน่อย ก็มาคุยเรื่องวิ่งต่อนะครับ ก็ ผมเนี่ยอยากจะวิ่งมากเลย เมื่อคืนเนี่ยผมเจ็บขา แล้วก็ ตอนแรกผมว่าจะเดิน แต่ว่าเดินนี่มันไม่ออกเหงื่อนะครับ แต่ว่าอย่าคิดแบบนั้นนะครับ คนที่คิดคนที่ คนที่ออกกำลังกายเดินการเดินก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ ครับก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการวิ่ง อี พี ที่สามสิบสามนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะไปเดินแทนนะครับ เพราะว่า ยัง เจ็บกล้ามเนื้ออยู่นะครับ ก็ อยากวิ่งครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร เดินก็ได้ ไปเดินก่อนนะครับ เจอกันบนสนามนะครับ ไปเลยครับลุย สามอะไรก็
เออกรมสาราม แล้วแล้วถ่ายไม่มีแสงเนี่ยมันจะชัดอ่ะ
มีครับมี
อะ
มันเป็นระบบ เอ ไอ วันนี้วิ่งกี่โลดี
วันนี้เอาสองพอ
สองกิโลน้อยจัง สักห้าโลสี่โล โอ้โหวันนี้เราเจอกับ นัดนะครับนัด
เดนิสเบิร์กแคม
วิ่งมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อไม่ใช่ เบคแฮม
<laughs> นายวิ่งเสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ
อ๋อวิ่งกี่โลวันนี้
อันนี้เพิ่งได้สี่โลครึ่งโลครึ่งครับ
สี่โลเองเหรอโอ้ระดับนี้มันต้อง ปกติวิ่งกี่โล
สี่โลครับ ปกติก็เนี่ยสี่ห้าโลครับ
อ๋อโอเค
แต่แต่สม่ำเสมอ
อ๋อโอเคแล้วถ้าเกิดเจ็บ
สองวันก็ได้สิบโลแล้ว
ถ้าเจ็บทำไง
ฮะ
ถ้าเกิดเราเจ็บขึ้นมา
เจ็บ
ต้องพักหรือว่าไง
ใช่ครับพักพักไปเลยครับ
ต้องพักประมาณกี่วัน
ถ้าเจ็บก็พักประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็หายแล้วครับ
โอ้นานอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
ระหว่างนั้นทำอะไรอ่ะ
ต้องต้องต้องอดเปรี้ยวกินหวาน
ถ้าเจ็บก็ต้องทนดิ
เราก็เจ็บนี่เราไม่ได้วิ่งหลายวันนี่
ถ้าเจ็บอ่ะ พักพักก่อนครับ
เจ็บตรงเนี้ยตรง
ตรงไหนครับ
ตรง
เอาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาน้ำมันร้อนนวด
ตรงข้อ
ครึ่งเลย
ถ้ามันถ้ามัน
ตรงตรงตรงนี้ใช่ไหมระหว่างนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้
เจ็บจากเล่นบอลมากกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ไหม
อ่าตรงนั้นแหละ
ครึ่งเยอะๆเลย
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญในการวิ่งวิ่งมาตั้งแต่เด็ก
ครับผมผมผมนี่จะคือจะเอาน้ำมันร้อนคือ
นวดเลยใช่ไหม
ลูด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 ไปลูด
รูดเลยเหรอ
ลูดลงตลอดเลย
แล้วถ้าเกิดรูดแล้วเกิดติดใจรูดที่อื่นต่อเลยไหม
<laughs> ที่ไหนบอกผมบ้างครับเท่าไหร่ครับ
เอ้ยนายกำลัง
อ๋อโอเคโอเค
ออกอากาศ
อ๋อโอเคโอเค
นายเริ่มลามก
โอเคเดี๋ยววันหลังค่อยสัมภาษณ์อะไรหน่อยนะ
ได้ได้ครับ
นะโอเคโอเค
แต่ลืมนะเอาน้ำมันร้อนนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวก่อนอื่น creator ต้องต้องรูดซิปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
รูดซิป
ใช้น้ำมันปลาไหลเผือกนี่
ตังตก
โอเคเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์แฟนเลี้ยวภูลช่วงนี้เลี้ยวภูลไหนก็แฟนเลี้ยวภูลนี่
ผมผม
อันนั้นแฟนแมนยู
ผมเบ็คแฮมครับคันโตน่า
จริงเหรอพูดจริงเหรอ
คันโตน่าเบ็คแฮมครับ
จริงเหรอ
อ่าโรนัลโดเบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ด
โอเคเอ้ย ทีมเดียวกัน เรามาเจอกับ สายชนพึ่งคอลลาเจน นัดหน้านะคงจะยำ ไอ้
ฟอเรสต์เหรอ
ฟอเรสจนแบบ
เฮ้ยแมนยูเจออะไรวะ
กลับบ้านไม่ถูกแน่เลย
แมนยูเจออะไรวะ
แมนยูเจอเอเวอร์ตัน
โอ้โห
แข็งอยู่นะแต่ว่าเจอในบ้าน
เดี๋ยวลูกอมลาว
แต่ว่าเอเวอร์ตันเจอแมนยูทีไรแม่งแพ้ทุกที
แพ้ทุกที
มันเหมือนแม่งงูเหลือมโชคเชือกกล้วยแพ้ตลอด
สกอร์เท่าไหร่ แมนยูเอเวอร์ตัน
ผมให้แมนยูชนะสามหนึ่งเลย
โอ้โหนี่มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ผมแบบ ไม่
ปกติแพ้สามศูนย์
ไม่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 คือ
แล้วเชลแล้ว ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลยำแน่นอนผมว่าเจอฟอเรสต์ฟอเรสต์มันไม่แข็งเหมือนปีที่แล้วนะ
ไม่ต่ำกว่าสามศูนย์ อ๋อ
ผมว่าสักสามหนึ่งก็ได้
แล้วอาร์เซนอลอ่ะอาร์เซนอลมังบอกว่าอาร์เซนอลถล่ม
อาร์เซนอลเจออะไร
สเปอร์เปิดบ้านถล่มสเปอร์สี่ศูนย์
ผมเคยวิเคราะห์อาร์เซนอลแล้วก็ แล้วก็ตกถูกใช่ไหมมันก่อน
ใช่
ผมว่าจริงๆอ่ะลอนดอนดาร์บี้แมตช์นี่จริงๆมันมันจะบอกอืม
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
จะบอกอาร์เซนอลมานี่ก็ก็ถือว่าจริงๆฟอร์มมันดีอะนะแต่ว่าถ้าให้ผมมองผมมองว่า อาร์เซนอลมีโอกาสชนะมากกว่า
จริงเหรอ
แต่ด้วยความที่ว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลอาจจะ มีความ ว่าเสมอ ให้อาร์เซนอลสะดุดอีกนัดหนึ่ง
อ๋อ อาร์เซนอลเสมอศูนย์ศูนย์ หรือว่าหนึ่งหนึ่ง
มีสกอร์ผมว่ามีสกอร์
หนึ่งหนึ่งนะ
อืม
ก็โอเค ดิชาริซอนยิงแล้วก็
ไม่ต้องจะบอกหรอกว่าใครยิงนายเดาไม่เคยถูก
อ๋อตอนแรก น่าจะเป็น โอริกาดยิงแล้วก็นาทีเก้าสิบดิ ไซซอนยิงแล้วก็ถอดเสื้อโดนโดนใบเหลือง
โอ้ยไอ้นั้นมัน
ตามสไตล์
ไม่ใช่มั้ง
โอเค
นายเป็นไงบ้าง
ผมวิ่งไม่ได้
สลอไม่สบายนี่เห็น
นัดนักวิ่งนั่นบอกว่าให้ผมพัก สองอาทิตย์
สลอไลน์มาลาบอกไม่สบาย
สบายหน่อย
อาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับอาทิตย์หนึ่งได้
อาทิตย์หนึ่งนะโอ้นี่เรา
ถ้าหายก็มาวิ่งได้เลย
อดเปรี้ยวจริงๆเลย
ไม่ถ้าเราหายแล้วก็มาวิ่งได้เลยครับถ้ารู้สึกว่าไม่เจ็บแล้วก็มาวิ่งได้ไม่จำเป็นต้องรอให้
อ๋อโอเคโอเค
เออถามรองเท้า
ให้สองอาทิตย์
ที่อาดิดาสนิวบาลานซ์
ครับ
ไนกี้เหรอ
มันต้องดูทรงเท้าไหมอ่ะ
อืม
ต้องดูทรงเท้าไหมอ่ะนัด นายนายใส่ของใครอ่ะ
นี่ใส่ของ Nike Alphafly Pro สาม เอ้ย
ใน
Alphafly สาม
มันเบา
ไนกี้อะไรนะ
ซับดี
รุ่น
Alphafly สาม
อัมฟ้า
Alphafly สาม
ไอสามอ่ะ
อืมเออมันมีตัวไอ้นี่แบบ
นายเป็นพรีเซนเตอร์ให้ไนกี้แล้วเปล่า ฮะ
ตัว
เป็นแอร์
ตัวแอร์
แอร์
ตัวเรื่อง
ใช่
นี่เหรอ
อ่าตัวแอร์
คู่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้แปดพันกว่า
แปดพันกว่านี่คือลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
ได้ครับ ตอนนี้ก็ยังราคานี้อยู่ราคาตกยาก
นายก็พูด
อ๋อตกยากเลยเหรอ
อืมอันนี้เป็นรองเท้าแบบแข่งวิ่งไง
อันนี้ออกมา
โอ้มีไม่มีไอ้นี่ด้วยนะนี่นี่
ออกมาออกมาปีกว่าก็มีแอร์ครับ
มีแอร์ก็เย็นอะไรแบบนี้
ใช่ เย็นเย็นครับเวลาใส่แล้วมันเย็นเท้าเพราะมีแอร์ครับ
อ๋อมีแอร์ไว้
นายช่วยมีสาระ
มี
แล้วของ
หน่อยนะ
คาร์บอนนะครับมี
ของนาย
นายช่วยมีสาระหน่อย
คาร์บอนด้วย
รองเท้านายนี่เทียบไม่ติดเลยนะดูเหมือน
เอ้ยรองเท้าเรามันเป็นรอง
ตังน้ำไงไม่รู้
มีคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับ
นายก็เกินไปคู่นี้ก็สี่พันกว่านะเว้ย
ใส่แล้วถ่ายเท
สี่พันเลยเหรอโอ้โหหงแดงเลยเลี้ยวพูเนี่ย
เอาจริง
นี่มันเลี้ยวพูชัดๆนี่
อืม
ๆมันต้องเป็นรุ่นฉลองแชมป์ไง
ไม่เคยเห็นนักวิ่งที่ไหนใส่รองเท้า
New
เลี้ยวพูวิ่งนะ
New Balance
เอา
New Balance ครับ
อ๋อนี่นิวบาลาน
ใช่ครับ
นักวิ่งหัวใจ
อ๋อ
คือยี่ห้อ
หงส์อ่ะ
New Balance ครับคือแฟน
เออ
นิวบาลานจากยี่ห้อเลี้ยวพู
พันธุ์แท้ คุณต้องหารองเท้าแมนยูใส่บ้างแล้วครับ
ไอ้นี่ก็ไม่กี่บาทเอง
นี่ก็นิวบาลานซ์
นิวบาลานถูกๆลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าอันนี้มันแบบ
ต้องหารองเท้าแมนยูใส่บ้างแล้ว
นายรีบเกินไป
รีบไปไหน
คือนายรีบวิ่งเยอะเกิน
รีบวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งเยอะ
ไป นายพุงดูพุงนายเยอะเลยนายต้องไปลดน้ำหนักก่อนค่อยๆวิ่ง
โอ้เดี๋ยวผมทำจะทำ ไอ เอฟ ดีกว่า
มันมันน้ำหนักมันลงเท้าใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่นายจะต้องกินอาหารที่มันใช่
น้ำหนักมันลงเท้า
คือห้าสิบห้าสิบปีแล้วยังมาวิ่งเหมือนเด็กไม่ได้นายต้องค่อยๆวิ่ง
ไอ้ ใช่ไหมนัดต้องถามนักวิ่ง
ต้อง ต้องวิ่งแบบหมอนัดต้องสร้างสร้างหุ่นเพรียวก่อน
ใช่
อ๋อต้องลดน้ำหนักก่อนแล้วก็วิ่ง
คือนายต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนายเห็นคนอื่นวิ่งสี่โลนายก็จะวิ่งสี่โลไม่ได้
โอ้ผมจะวิ่งสิบโลด้วยซ้ำ
อืมใจไง
ผมเกรงใจ
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป
ใจใจกองหน้าใจกองหน้า
ใจแมนยูอ่ะอ่า
ค่อยเป็นค่อยไป
ใจแมนยู
ใจมันสู้อ่ะใจมัน
แมนยูก็
เออ
แมน
สู้
ใจมันสู้
ยูสู้ ระวังร่วงนะ
ใช่ นายนี่ดูเด็กๆวิ่งนี่เด็กๆวิ่งไงมันก็ไม่เหนื่อย นายเคยเป็นเด็กไหมวัยรุ่นน่ะ
เคย
วิ่งกินวิ่งกินยังไงก็ไม่อ้วน
นายคิดจะหยุดวิ่งไหมนัด
ผม
ติดเตียงอ่ะ
ผมใจใจจนจะติดเตียงนะครับติดเตียงก็ค่อยค่อยเลิกวิ่งฮะ
ดูอันนั้นดีหุ่นแม่งลีนอ่ะเออ
อ๋อขนาดนั้นอ่ะโอ้โหดูหุ่น
ใช่เพียวที่ขุ
สุดยอดเลย
ไม่เคยบาดเจ็บด้วยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่วิ่งมาไม่เคยบาดเจ็บ
แต่ว่าไม่ได้วิ่งทุกวันใช่ไหม
ไม่ไม่ทุกวันครับ
วิ่งประมาณเท่าไหร่อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็หยุดวันหนึ่งครับ
อ๋อวันเดียว
มันจะมีวันหนักวันเบาเหมือนวันนี้วันเบามาสบาย
อ๋อมีวันเบาด้วย
วันเบา
วันเบานี่กี่โลนะสี่โล
มันเบาๆมันเบาๆใช่
วิ่งช้าๆ แต่ถ้า
มันมามากก็ก็จะเยอะหน่อย
ท่าน อ๋อ โอเควันมามากนะโอเคโอเค
ไม่ใช่นายหนักทุกวัน
วิ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้หนักพรุ่งนี้หนักพรุ่งนี้เรามาดูพวกผมวิ่งหนักพรุ่งนี้
โอเค
น่าจะวิ่งเช้าเช้าก็เสร็จ พรุ่งนี้หนักพรุ่งนี้วิ่งเร็วพรุ่งนี้วิ่งเร็ว
พรุ่งนี้หนักนะ เดี๋ยวพี่มาดูคนวิ่งหนัก
พรุ่งนี้วิ่งเร็ว
เออเขาจะพกก้อนหินมาด้วยถ้าวันไหนวิ่งหนัก
ๆนี่ครับก็ วันนี้วิ่งเสร็จแล้วนะครับวิ่งได้ประมาณ หนึ่งโล หนึ่งกิโล หนึ่งจุดสาม นะครับก็ไม่ใช่วิ่งครับเดินมานี่ ก็ ต้องรีบกลับนะครับ วิ่งได้แป๊บเดินได้แป๊บหนึ่งเพราะว่า ต้องมาปลุกลูกชายเดี๋ยวไปโรงเรียนนะครับก็ เสร็จสิ้นการเดินวันนี้นะครับ อี พี ที่สามสิบสามนะครับก็ เดี๋ยวอาจจะต้องทำ ลดน้ำหนักตัวสักหน่อยนะครับเพราะว่า นัดนัดนักวิ่งเขาบอกว่าให้ลดน้ำหนักหน่อยโอเค เจอกันพรุ่งนี้นะ